สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your Friend is a Doctor ทาง Doctor V Channel นะครับ กับผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยเพื่อนของท่านนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็จะกลับมาเล่าถึงสรุปให้ฟังชัดๆเลยนะครับ ถึงข้อดีและข้อเสียของวัคซีนแต่ละชนิดที่ทุกท่านกำลังจะได้ฉีดกันในเวลาไม่นานนี้เอง หรือหลายคนก็ได้ฉีดไปแล้ว เห็นคอมเมนต์มาว่าได้ฉีดไปแล้วนะครับ ก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่ได้ฉีดไปแล้วนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อ่า ขึ้นมากันเยอะแล้ว สวัสดีทุกท่านครับ ก็วันนี้นะ หลังจากที่ผ่าน อ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ วาระแห่งชาติเนาะ วาระแห่งชาติเลย ฉีดวัคซีนกันมากที่สุดนะ ยังไม่เคยมีมาก่อนในประเทศของเรานะครับ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนเป็นต้นมานะครับ เจ็ด ก็ผ่านมาวันนี้เป็นวันที่ วันที่ห้าแล้ว จะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง วันที่หกแล้ว วันนี้จะเป็นเช้าวันที่หก ที่ ที่จะเป็นวาระวัคซีนแห่งชาตินะครับ สำหรับคนที่ฉีดแล้วก็ดีใจด้วย สำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดก็ใจเย็นๆนะครับ อย่างไรก็ตามให้คิดอย่างนี้ว่ายิ่งมีคนฉีดมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ พวกเราก็ปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้นนั่นแหละนะ แม้ท่านเองเอ่อยังไม่ได้ฉีดก็ตามนะครับ แต่ถ้าคนอื่นได้ฉีดก็ถือว่า เอ่อ ปลอดภัยไปด้วยกันนะครับ ความดัน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ตัวบนอดฉีดแน่เลย <coughs> นะ ไม่เป็นไร คุมให้ดีก่อนแล้วค่อยไปฉีดใหม่ ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าความดันเนี่ยเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยเขาจะ เขาจะยังไม่ฉีดให้เรานะครับ วันนี้นะครับผมเอาข้อดีข้อเสียนะครับของวัคซีนแต่ละชนิดเนี่ยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับ ผมได้มาจากในอันนี้เลยนะครับ แนวทางการให้วัคซีนโควิด สิบเก้า ในสถานการณ์ระบาดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็เป็นฉบับปรับปรุงใหม่จากกรมควบคุมโรคนะครับ อันนี้เพิ่งอัปเดตเมื่อต้นเดือนนี้เองนะครับ อัปเดตเมื่อต้นเดือนนี้เองนะ วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ ก็ถือว่าข้อมูลนี้ใหม่เอี่ยมชัดเจนนะครับ ก็เปรียบเทียบได้ดีนะ พูดถึงวัคซีนตัว แอสตราเซเนกา นะครับ พูดถึงซีโนแวค นะครับ แล้วก็พูดถึงไฟเซอร์ และโมเดอร์นา และตัวสุดท้ายก็พูดถึงวัคซีนของจอห์นสันและจอห์นสัน วันนี้ก็เลยเอามาอ่านให้ฟังนะ เอ่อ แล้วก็ สี่ชนิดเลยนะครับ ทั้งสี่ชนิดเลย จากหนังสือเล่มนี้นะครับ เป็น guideline เล่มนี้นะครับ โอเค อ้าว ใครที่ฉีดแอสตราแล้ว เอาส่งเสียงหน่อย หรือใครที่อยู่ในกลุ่มฉีดแอสตรา วันนี้ผมกำลังจะมาบอกข้อดีข้อเสียของแอสตราเป็นตัวที่หนึ่งให้ฟังนะครับ วัคซีนของ Oxford AstraZeneca นะครับ มีข้อดีก็คือว่าประสิทธิภาพเนี่ยเกิดขึ้นได้เร็วนะครับตั้งแต่หลังฉีดเข็มแรก เพียงสองสัปดาห์เท่านั้นนะครับฉีดเข็มแรกสองสัปดาห์เท่านั้นมีประสิทธิภาพเกิดเต็มที่ และจากประสบการณ์ในประเทศสกอตแลนด์นะครับป้องกันการป่วยหนักและนอนโรงพยาบาลได้ร้อยละแปดสิบเก้าหลังฉีดเข็มแรกเท่านั้นนะครับ ซึ่งนะไม่แตกต่างจากวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์เลยนะครับซึ่งวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยเขาเคลมว่าเขาป้องกันได้ร้อยละเก้าสิบเอ็ดนะครับอันนี้คือข้อดีอันที่หนึ่งของ AstraZeneca หลังจากนี้สองสัปดาห์ทุกท่านสบายใจได้แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งสบายใจมากเกินไปนะยังไงก็ต้องป้องกันอยู่นะครับ ข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือจะมีประโยชน์และประสิทธิภาพสูงมากในกรณีที่มีการระบาดนะเพราะจะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันที่สูงอย่างรวดเร็วเมื่อฉีดแบบปูพรมเป็นวงกว้างนะครับอย่างที่เคยบอกไปไหมจะยุติการระบาดได้เร็วนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอันหนึ่งคือมีการรับรองและยอมรับในประเทศทวีปยุโรปและอเมริกานะซึ่งจะทำให้เกิดอุปสรรคน้อยกว่าในการที่จะต้องเดินทางเข้าประเทศนั้นๆนั่นเองนะครับอันนี้คือข้อดีของ AstraZeneca นะครับ ทีนี้มาฟังข้อเสียบ้างนะเปรียบเทียบข้อดีก็ต้องบอกข้อเสียบ้างข้อเสียก็คือว่ามีอาการข้างเคียงเกิดขึ้นได้บ่อยครับ มีไข้มีเพลียได้ถึงร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบนะแต่ส่วนใหญ่ก็ ต้องบอกว่ายังมีอาการไม่มากนะครับ และแน่นอนนะลิ่มเลือดใช่ไหมมีความสัมพันธ์กับเขาเรียกว่า วี ไอ ที ที นะครับหรือ Vaccine Induced Thrombotic Thrombocytopenia ก็คือมีภาวะที่วัคซีนเนี่ยไปทับหน่วงที่ทำให้เกิดเกล็ดเลือดต่ำลงแล้วก็เกิดเลือดออกเออเกิดลิ่มเลือดได้ง่ายนั่นเองนะครับแต่ว่าตามรายงานเนี่ยบอกว่าพบน้อยนะครับ บางรายงานก็บอกหนึ่งต่อแสนนะถึงหนึ่งต่อล้านโดสนะครับโดยในประเทศไทยเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าจะมีอุบัติการณ์ที่ต่ำกว่านี้นะครับเพราะว่ายีนพันธุกรรมของคนไทยเนี่ยนะครับ แตกต่างกับฝรั่งนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาวะที่รักษาได้นะครับนะ เขาบอกว่าความเสี่ยงในข้อนี้นะถึงแม้จะพบว่ามีความเสี่ยงนี้ก็ยังพบว่ามีเทียบกับประโยชน์แล้วประโยชน์ยังสูงกว่ากันเยอะเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าแม้จะไม่มีข้อมูลศึกษาในหญิงตั้งครรภ์นะครับอันนี้คือข้อไม่ดีอย่างหนึ่งข้อด้อยก็คือ ก็ยังไม่มีข้อมูลศึกษาในผู้หญิงตั้งครรภ์เลยนะครับแล้วก็ภูมิคุ้มกันบกพร่องด้วยนะแต่หากไม่มีวัคซีนอันอื่นเป็นทางเลือกก็ยังแนะนำให้ใช้อยู่ดีนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีข้อด้อยของวัคซีนตัว AstraZeneca นะครับ แล้วก็ข้อด้อยอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเทคโนโลยีใหม่นะยังไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยนะจะมีแอนติบอดีต่อเชื้อไวรัสเนี่ยจะลดลงไปรวดเร็วขนาดไหนนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือของ Oxford AstraZeneca นะครับ มาฟังของซิโนแวคบ้างนะ หลายคนก็ได้ฉีดซิโนแวคนะ แม้แต่ตัวผมเองก็ได้ฉีดตัวซิโนแวคเช่นเดียวกันนะครับ ซิโนแวคข้อดีนะ ข้อดีของซิโนแวค มีผลข้างเคียงน้อยนะครับนะ ผลข้างเคียงเนี่ยซิโนแวคต้องยอมรับนะว่าจริงๆแล้วน้อยจริงๆนะ แล้วก็ถ้าตัวซิโนฟาร์มเข้ามาเนี่ยก็ต้องคล้ายกันนะ จัดเป็นอยู่ในกลุ่มเดียวกันนี้นะครับ แล้วก็ข้อดีกันหนึ่งคือเป็นวัคซีนเชื้อตายนะครับ จึงไม่ต้องกังวลนะกับการใช้กับผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องและหญิงตั้งครรภ์นะครับ คือคนที่เป็น โรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันต่างๆเนี่ยนะก็จะมีความกังวลใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงๆแล้วตัวซิโนแวคเนี่ยค่อนข้างที่จะปลอดภัยกับท่านมากกว่านะครับ แล้วก็หญิงตั้งครรภ์ด้วยนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีการผลิตเนี่ยเป็นแบบที่เคยมีการใช้มาก่อนนะในวัคซีนตัวอื่น เช่นโปลิโอนะตับอักเสบ เอ เป็นต้นนะทำให้มีความไว้วางใจในความปลอดภัยในระยะยาวได้นะครับ อันนี้คือข้อดีของตัวซิโนแวคนะครับ ทีนี้ข้อด้อยบ้างนะครับ ข้อด้อยก็คือเป็นมีประสิทธิภาพยังไม่เกิดเต็มที่นะครับ หลังจากฉีดเข็มแรกนะ ต้องฉีดครบสองเข็มก่อนนะครับ จึงจะมีประสิทธิภาพการเกิดได้อย่างเต็มที่ในการป้องกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ มีรายงานนะพบผลข้างเคียงทางระบบประสาทนะครับ ที่มีอาการคล้ายกับว่าเป็นอัมพฤกษ์นั่นเองนะ ที่เป็นที่เราเรียกว่า ไอ เอส อาร์ อาร์ หรือ Immunization Stress Related Response นะครับ ซึ่งในตอนก่อนหน้านี้นะฮะ เพื่อนๆสังเกตไหมว่าเกิดขึ้นในบุคลากรทางการแพทย์ นะเป็นส่วนใหญ่นะ แล้วก็เกิดในผู้หญิงนะเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับนะ อันนี้ก็คือข้อด้อยของตัวซิโนแวคนะ ซึ่งจริงๆแล้วภาวะเหล่านี้ก็รักษาให้หายได้ภายในประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วัน ส่วนใหญ่ก็ไม่เกิน เจ็ด วันนะครับ ต่อมานะกำลังจะมีในบ้านเรานะครับ ก็คือตัว Pfizer Moderna นะ อ้าวใครจะรอฉีดตัว Pfizer Moderna มารอมาฟังอันนี้นะครับ ข้อดีข้อดีของเขาก็คือว่า มีข้อมูลการศึกษาและใช้จริงในประเทศสหรัฐอเมริกา นะและประเทศในทวีปยุโรป ซึ่งเห็นแล้วว่ามีประสิทธิภาพสูงมาก รวมทั้งการศึกษาในประเทศอิสราเอลเนี่ยพบว่าวัคซีนสามารถป้องกันการติดเชื้อทั้งหมดได้ร้อยละเก้าสิบห้านะครับ และป้องกันการติดเชื้อที่ไม่มีอาการได้ร้อยละเก้าสิบเอ็ด ป้องกันการนอนโรงพยาบาลนะจากการป่วยหนักและเสียชีวิตได้ร้อยละเก้าสิบเจ็ดนะครับ และการศึกษาในประเทศอังกฤษพบว่าวัคซีนเนี่ยสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ร้อยละเจ็ดสิบเห็นไหมตัวเลขมันต่างกันไปนะครับ ตัวเลขต่างกันไปในแต่ละประเทศนะครับ ตั้งแต่การฉีดเข็มแรกเท่านั้นนะครับ ฉีดแค่เข็มแรกเท่านั้น ไฟเซอร์ โมเดอร์นา มีการป้องกันได้มากแล้วนะครับ ในประเทศสกอตแลนด์นะครับ ก็พบว่าวัคซีนสามารถป้องกันการนอนโรงพยาบาลได้ถึงร้อยละเก้าสิบเอ็ด ตั้งแต่หลังฉีดยาเข็มแรกเห็นไหมนี่คือข้อดีของของไฟเซอร์ของโมเดอร์นานะครับ ทีนี้มาดูข้อเสียบ้างนะ ข้อเสีย ข้อเสียก็คือว่าอาการข้างเคียงเนี่ยพบได้บ่อยนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าไม่รุนแรง นะครับ และข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ นะทำให้มีความระแวงถึงผลข้างเคียงในระยะยาวได้นะครับ แล้วก็ตอนหลังๆเนี่ยก็เริ่มมีรายงานที่เกี่ยวข้องกับภาวะ กล้ามเนื้อหัวใจและเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับนะก็เนี่ยเทคโนโลยีใหม่ นะผลดีมากๆก็จริงแต่ว่าก็ต้องรอดูผลในระยะยาวเหมือนกันอันนี้มันข้อดีข้อเสียมันก็ต้องแลกด้วยกันมานะครับ อ้าวมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ จอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะอันนี้ยังไม่มีใช้ในประเทศไทยนะครับนะ ไม่ยังไม่มีใช้ในประเทศไทยนะครับ เออข้อดีของไฟเซอร์ของโมเดอร์นาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเริ่มมีการรับรองใช้ในหญิงตั้งครรภ์แล้วนะครับในภูมิคุ้มกันบกพร่องก็พบว่าได้ดีนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เวลาเดินทางต่างประเทศเนี่ยก็สะดวกสบายนะครับนะเพราะว่าเขาใช้กันที่นั่นเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้จอห์นสันแอนด์จอห์นสันบ้างนะจอห์นสันแอนด์จอห์นสันข้อดีที่เด่นๆของเขาเลยก็คือว่าฉีดเข็มเดียวนะเข็มเดียวอยู่นะครับแล้วก็การข้อดีอีกอันหนึ่งคือเลียนแบบการติดเชื้อไวรัสอะดีโนตามธรรมชาตินะจึงไม่มีความกังวลเรื่องผลข้างเคียงในระยะยาวนะครับ นะจอห์นสันจอห์นสันจริงๆแล้วเป็นวัคซีนที่อยู่ในประเภทเดียวกันกับตัว แอสตราเซเนกา นะครับเป็น viral vector เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ข้อดีของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากเขาใช้ในอเมริกาเพราะฉะนั้นการรับรองความยอมรับในการเดินทางต่างประเทศเนี่ยแน่นอนแหละเขายอมรับอยู่แล้วนะครับเพราะว่าในอเมริกาเองมีคนฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันอยู่มากพอสมควรนะครับ ทีนี้มาดูข้อด้อยบ้างนะข้อด้อยข้อด้อยของวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันก็คือว่านะ ไม่มีการศึกษาในผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับและก็คนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะ นะครับเพราะฉะนั้นวัคซีนนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ถ้าเป็นอยู่ในภาวะนั้นนะครับก็ใช้วัคซีนอื่นไปก่อนนั่นเองนั่นแหละนะยังไม่มีการศึกษาในหญิงตั้งครรภ์นะครับ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับยังไม่แน่ใจว่ามีการว่าแอนติบอดีเนี่ยนะจะลดลง เมื่อไหร่นะจะเร็วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ บอกว่าใหม่เหรอก็คือใหม่ใหม่ ไม่ใหม่เท่าไหร่แต่ว่าก็ยังถือว่าใหม่อยู่นั่นเองนะครับมีคนถามว่า viral vector ใหม่เหรอนะครับอันนี้ก็เอาข้อมูลตามอิงจากที่ แนวทางการให้วัคซีนของกรมการแพทย์นะครับผมไม่ไม่กล้าไปพูดฉีกแนวของท่านนะเพราะว่าอันนี้เอาเอาตาม reference อันนี้แล้วกันนะครับเขาว่าอย่างก็ว่าอย่างนั้น อันนี้ก็คือผลดีข้อดีข้อด้อยนะของวัคซีนชนิดต่างๆที่ที่มีอยู่ในประเทศไทยนะแล้วก็กำลังจะเข้ามาในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ทักทายสวัสดีทุกท่านนะครับสักอีกห้านาทีก็จะไปละนะครับวันนี้เป็นเช้าวันหยุดของผมนะครับเดี๋ยวก็จะไป อาจจะไป ทำกิจวัตรประจำวันนะจะไปสวดมนต์ <laughs> นะครับ โอเคระวังตัวสุดฤทธิ์นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับทักทายจากทุกที่เลยนะครับเนี่ย คนดาราบอกมาดื่มชานม <laughs> โอเค คุณป้าจี๊ดบอกว่ารอวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนะจะแล้วมาเล่าสู่กันฟังด้วยดีนะครับเออเมื่อวานนะมีมีคอมเมนต์มาคำถามเต็มเลยนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสจะรวมมาตอบอีกทีหนึ่งนะแต่ต้องแต่ต้องแต่ยังไม่ยอมไม่ไม่ไม่กล้ารับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตอบให้ทุกคนนะครับแต่ว่าก็จะจะพยายามมาตอบให้นะครับ บางคนบอกว่าหมอไม่ค่อยตอบคอมเมนต์ <laughs> ก็อย่างที่บอกไปจริงๆส่วนใหญ่ได้อ่านนะส่วนใหญ่ได้อ่านแต่ว่า เอ่อมันเยอะมากนะถ้าตอบคนหนึ่งไม่ตอบคนหนึ่งผมก็ผมก็รู้สึกว่าอีกคนที่ไม่ได้รับการตอบก็จะเสียใจ นะครับก็เลยคิดว่าผมอ่านแล้วนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอบไปนะครับต้องขออภัยด้วยแต่ถ้ามีประเด็นตอบที่น่าสนใจผมก็จะเอามาเล่าเป็นประเด็นให้ฟังกันละกันนะครับ บอกว่าตอนนี้กำลังจะเลือกระหว่างซิโนแวคแอสตราเซเนกาเพราะลงไว้วันที่สองเลือกอะไรดีครับคุณหมอ <laughs> ก็ข้อดีข้อด้อยก็เป็นไปอย่างที่ผมบอกไปนั่นเองนะครับต้องลองตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ ถ้าเลือกได้นะก็ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ ฉีดเมื่อวานไม่มีอาการอะไรเลยคุณดาราบอกฉีดซิโนแวค วันนี้ฉีดเจ็ดวันแล้วคุณนรนันท์ฉีดซิโนแวคไม่มีอาการปวดหัวไมเกรนอีกเลยอุ้ยดีจัง นะดีใจด้วยนะครับ ก็ดีนะ คุณ Get Fit with Item ไอติมนะครับบอกว่าคุณหมอลูกสาวฉีดแอสตราไปเมื่อวันที่สิบเดือนหกก่อนฉีดทานฟ้าทลายโจรไปหกเม็ดห้าวันติดกันหลังฉีดแขนตึงๆเท่านั้นผ่านมาสองวัน ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะก็ดีนะครับอายุยี่สิบหกก็ฉีดแอสตราก็ดีนะครับ ก็ไวดีนะครับ ฉีดแล้วถ้าติดจะเป็นพาหะได้หรือเปล่าก็ยังถ้าติดก็เป็นได้ครับถ้าติดก็เป็นได้แต่โอกาสติดมันน้อยลงเยอะไงนะ ขอบคุณมากๆนะครับมีคนอวยพรให้เต็มเลย คุณพัทราบอกว่า มีคลื่นหัวใจผิดปกติต้องตรวจสุขภาพก่อนไหมคะอันนี้ก็ลองลองคุยกับคุณหมอดูนะครับถ้าคุณหมอไม่ได้คอมเมนต์อะไรผมเชื่อว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ คุณแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงเส้นเลือดสมองตีบพูดไม่ได้ฉีดแล้วกลัวมีผลข้างเคียงแล้วเขาบอกเราไม่ได้ค่ะเอ่อก็บอกไม่ได้แต่ว่าบางทีเราสังเกตอาการได้นะครับเช่นมีไข้หรือเปล่าดูซึมลงหรือเปล่าเป็นต้นนะครับ คุณดาราบอกกรณีพี่หมอได้ฉีดซิโนแวคครบสองเข็มแล้วสามารถไปรับแอสตราได้ไหมในตอนนี้ยังไม่ได้นะครับนะในตอนนี้ยังไม่ได้เพราะว่า คนที่ฉีดครบก็คือครบแล้วนะเขาไม่เปิดโอกาสให้ไปฉีดซ้ำนะครับแต่วัคซีนทางเลือกถ้าเข้ามาก็ไม่แน่เหมือนกันในปลายปลายปีเป็นต้นนะครับ หลานชายเป็นโรคเกี่ยวกับเลือดเป็นที่เป็น ที ซิก ค่ะฉีดวัคซีนได้ไหม จี ซิก มั้ง จี ซิก พี ดี นะครับ น่าจะไม่มีข้อห้ามอะไรนะครับ หลังฉีดวัคซีนกินแอสไพรินได้ไหมถ้าถ้ากินอยู่เดิมแล้วก็กินได้อยู่ไม่ต้องไปงดด้วยนะครับนะ นี่ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วใช่ ตัวผมเองไม่ได้ตรวจภูมิครับ <laughs> เพราะว่า ฉีดแล้วก็แล้วแล้วนะเอาละได้กันเท่านี้แหละนะครับ แต่คนที่ตรวจภูมิก็อาจจะมีประโยชน์ในแง่ของการศึกษาวิจัยด้วยนะซึ่งต้องไปอยู่ที่กรุงเทพมีการตรวจภูมิกันเยอะนะครับ คุณสุกัญญาบอกฉีดแอสตราไปสองวันปวดนิดหน่อยนะไม่มีไข้ภูมิขึ้นไหมขึ้นครับขึ้นไม่ต้องกลัวไม่ได้จำเป็นจะต้องมีไข้นะครับ ไม่ได้จำเป็นนะครับ โอ้คำถามมาเต็มเลย โอ้คำถามเต็มเลย <laughs> ซิโนฟาร์มจะเหมือนซิโนแวคนะครับ น่าจะเอามาใช้ในไทยจอร์นสันจอร์นสันดีครับฉีดเข็มเดียวจริงๆแล้วผมชอบตัวนี้มากนะครับ ฉีดซิโนแวคครบแล้วจะฉีดวัคซีนของยุโรปอีกได้ไหมคะอันนี้รอไปปลายปีผมเชื่อว่าได้ฉีดอีกผมเชื่อว่าอย่างนี้นะครับ ถ้าให้เลือกพี่หมอชอบตัวไหน <laughs> จริงๆผมเคยทำคลิปไปแล้วลองไปดูนะครับ อาจารย์ครับคุณพ่อคุณแม่อายุแปดสิบมีโรคหลอดเลือดและหัวใจจะฉีดวัคซีนซิโนแวคได้หรือเปล่าครับ วัคซีนแอสตราไม่มาตามนัด ซิโนแวคฉีดได้ครับฉีดซิโนแวคฉีดแล้ว safe ด้วยนะจริงๆแล้วถ้าความปลอดภัยเนี่ยซิโนแวคปลอดภัยมากนะครับ เอ่อแอสตรามาไม่ทันควรฉีดซิโนแวคไหมครับสำหรับผู้สูงอายุ ถ้าเขาเลื่อนแอสตราแค่ไม่กี่วันนะจะรอแอสตราก็ก็โอเคไม่มีปัญหาไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ถ้าเขาเลื่อนแอสตราแบบไม่มีกำหนด เลยเนี่ยผมว่าฉีดซิโนแวคไปก่อนก็ดีนะครับ ในความคิดของผมนะครับอันนี้บอกกันคุยกันแบบเพื่อนนะ <laughs> ไม่ใช้เป็น reference อะไรไม่ได้นะ ฉีดมาเมื่อวานร่างกายร้อนรุ่มทั้งทั้งตัวไม่ปวดร่างกายโอเคครับ ใช่ครับค่อนข้างใหม่แต่ไม่ใหม่กว่า เอ็ม ไอ เอ็น เอ็ม ไอ เอ็น นี้ใหม่สุดครับ ทานยาลดไขมันในเส้นเลือดและความดันก่อนฉีด ต้องกะต้องกินไปอย่าไปหยุดนะครับ คุณ Healthy Juice บอกว่าฉีดแล้วฉีดอีกได้ไหมฉีดอ่าพวกเราต้องบูสต์แน่นอนแหละในอนาคตนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ว่าอีกทีหนึ่งนะครับ คุณวรนุชบอกว่าคุณหมอคะฉีดแอสตราเมื่อวันที่เก้าแล้ววันที่สิบสามมิถุนายนไปฉีดพิษสุนัขบ้าจะเกิดอันตรายไหมไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรฉีดพิษสุนัขบ้าได้นะครับเข็มที่สองที่สามฉีดซิโนฟาร์มหรือตัวอื่นได้หรือไม่เข็มที่สองน่าจะเป็นแอสตราไปก่อนและเข็มที่สามว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เป็นไทรอยด์ฉีดได้ครับ คุณพี่อ้อยเป็นพยาบาลติดตามขอบคุณมากนะครับพี่อ้อย <laughs> คุณ Candy Cat บอกว่าขาบวมหลังจากผ่าตัดมะเร็งปากมดลูกหนึ่งข้างสามารถฉีดวัคซีนได้ไหมฉีดได้ครับฉีดได้ครับขาบวมนั่นอาจจะเกิดจากทางเดินของเส้นเลือดดำหรือต่อมน้ำเหลืองนะครับ <coughs> เป็นไทรอยด์ต่ำฉีดตัวไหนดีคะอ่าไม่มีข้อบ่งชี้ว่าต้องตัวไหนนะครับจริงๆได้ทั้งคู่นะครับ ในสระบุรีบอกว่าได้ฉีดซิโนแวคนะแอสตราหมดนะครับ <laughs> มีไฟเซอร์กับนั้นฉีดอะไรดี จริงๆสองตัวนี้เหมือนกันแต่งานวิจัยไฟเซอร์เขาเยอะนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ดูทันไลฟ์นะฮะขอบคุณคุณมากเลยนะครับ ไปฉีดเมื่อวันที่เจ็ดมีไข้อาเจียนแต่ไม่รุนแรงแต่ใจก็ยังกังวลไม่ต้องกังวลครับดีแล้วครับ คุณหมอทำงานที่โรงพยาบาลกรุงเทพพิษโลกหรือคะใช่ครับทำงานตอนเย็นวันศุกร์วันเดียวนะครับ ลงหมอพร้อมแล้วมีชื่อในทะเบียนแล้ววันที่สิบสี่ต้องลงใหม่ไหมคะถ้ามีชื่อแล้วมีนัดแล้วไม่ต้องลงเพิ่มเติมนะครับ เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีตอนนี้ยังไม่มีให้ฉีดนะครับแต่ว่าในอนาคตก็จะนำไฟเซอร์มาฉีดให้ในเด็กในประเทศไทยนะครับ ฉีดแอสตรากี่วันถึงจะมีภูมิคุ้มกันครับเมื่อกี้บอกไปในคลิปบอกว่าสองสัปดาห์นะครับ โอ้คำถามยาวมากเลย จะพยายามตอบให้หมด <laughs> แต่ว่าไม่รู้จะได้แค่ไหนนะ <coughs> อีกนานไหมไฟเซอร์จะเข้าไทยนี้ตอบไม่ทราบ <laughs> Bell's palsy ฉีดได้ครับไม่ต้องกังวลครับ อัลไซเมอร์เบาหวานความดันก็ตามปกติเลยกินยาตามปกติเลยนะครับ นี่มีผู้แจ้งเข้ามาเครือข่ายประกันสังคมมีประกันชีวิตให้กรอกข้อมูลด้วยนะคะถ้าใครกลัวเชิญกรอกข้อมูลได้ค่ะติดต่อที่โรงพยาบาลเอกชนผู้ใช้สิทธิ์ในการรักษา วันที่ห้าเข็มแรกไม่รู้ว่าจะได้ฉีดไหมนะกลัวเลื่อนน่าจะได้ฉีดแล้วนะครับนะ เป็นหวัดคัดจมูกกินสูโดอายุหกสิบสี่ปีฉีดห้ากรกฎาคมกินได้ไหมครับ เอ่อตอนช่วงเป็นหวัดไม่น่าไปฉีดยานะครับแต่ว่า เอ่อแต่ว่าถ้าหายแล้วก็ไปฉีดได้นะครับซูโดถามว่ากินได้ไหมกินได้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันแต่ถ้าไม่กินก็ดีนะผมว่านะไม่ได้จำเป็นมากนะ คุณพิษณุบอกว่าหลังฉีดซิโนแวคเข็มสองได้สองวันมีผื่นแดงขึ้นรอบลำคอเป็นสองวันหายไป อ๋ออันนี้พิสูจน์ยากนะตอบไม่ได้ ความดันต่ำฉีดได้นะครับไม่เกี่ยวกันนะครับ ถอนฟันผ่าฟันฉีดได้นะครับ ฉีดซิโนแวคแล้วจะฉีดหวัดใหญ่ได้ไหมฉีดได้นะครับให้ห่างกันสักเดือนหนึ่งนะครับ สวัสดีนะครับขอบคุณนะครับ ถามรอบสองอายุไม่ถึงหกสิบเคยลงทะเบียนหมอพร้อมแล้ว เอ่อน่าจะไม่ต้องลงนะครับถ้ามีวันนัดแล้วนะครับ ฉีดเข็มแรกซิโนแวคไปเข็มสองจะฉีดแอสตราได้ไหมครับตามรายงานก็บอกฉีดได้แต่ว่าแต่ว่าจะมีโอกาสได้ฉีดอย่างนั้นหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เขาไม่ค่อยแนะนำกันให้ทำแบบนั้นนะครับ ฝังเข็มก่อนฉีดได้ไหมฝังเข็มนี้ไม่มีงานวิจัยนะแต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เป็นไวทองฉีดได้เลยนะครับ กินยากดภูมิเพิ่งฉีดซิโนแวคเข็มแรกยังไม่มีผลข้างเคียงดีใจด้วยนะครับ คุณแม่แปดสิบสองปีมีโรคประจำตัวหอบหืดและความจำเสื่อม ไม่ให้คุณแม่ฉีดการนี้ก็แล้วแต่การตัดสินใจนะครับไม่ได้ว่ากันนะ แอสตราครบสองเข็มต้องเว้นกี่เดือน อันนี้ต้องลองหาวิจัยอย่างที่บอกไป เรายังไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนนะครับ โอ้ มาเต็มเลยอะ ถุงน้ำรังไข่ฉีดได้อ่ะผมผมขอสกรีนสั้นๆนะครับ หญิงตั้งครรภ์ฉีดครบโดสคลอดบุตรบทที่คลอดออกมาจะมีภูมิไหมเออเคยมีงานวิจัยนะว่าว่าเด็กทารกมีภูมินะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นงานวิจัยนะครับ เป็น case report เอางี้แล้วกันนะ ฟังไลฟ์สดครั้งแรกแต่ติดตามคลิปย้อนหลังขอบคุณนะครับ เป็นไข้ฉีดไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นไข้อยู่อย่าเพิ่งฉีดนะครับ โอ้ยาวเหยียดตอบไม่ทัน แต่ก็คงครบถ้วนนะ ผมเชื่อว่าถ้าฟังย้อนคลิปนี้ก็คงจะครบถ้วน กระเพาะอักเสบฉีดได้นะครับ กรดไหลย้อนไม่เกี่ยวกันนะครับ ตับอักเสบบีอ่าก็ตับอักเสบบีนี่ผมยังไม่เห็นเลยรายงานเลยไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจต้องขออภัยด้วยนะครับ หกสิบปีเป็นเบาหวานฉีดได้นะครับ เป็นศีรษะบ้านหมุนฉีดได้ โอเค เอาละ ยี่สิบสอง นาทีก็พอสมควรกับเวลานะครับ คำถามที่คาคาไว้ก็เดี๋ยว <laughs> ถ้ามีโอกาสจะมาตอบอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ไลฟ์ครั้งหน้านะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่อุตส่าห์มาติดตามนะ ตอนนี้เนี่ย ก็แผนผังรายการเราก็เดี๋ยวในช่องเราก็มีเยอะมากนะครับ ผมสรุปให้ฟังอย่างนี้ เช้าเช้าวันธรรมดาประมาณสักเจ็ดโมงนิดๆผมก็จะมาคุยกับทุกท่านนะเป็นไลฟ์สดนะครับ ทุกเช้าวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ถ้าไม่ติดธุระนะ ถ้าติดธุระก็อาจจะไม่ได้มา เสาร์อาทิตย์ก็มาไลฟ์เหมือนกันแต่อาจจะสายๆหน่อยนะครับ แล้วก็ คืนวันคืนวันอาทิตย์นะครับสองทุ่มนะครับหลวงพ่อสุชาติเมตตาตอบคำถามธรรมะนะครับ ท่านก็มาคุยกับหลวงพ่อได้นะถามคำถามมาเดี๋ยวผมจะเป็นผู้ถามให้นะครับ ทุกคืนวันอังคารพุธ สองทุ่มนะครับ มีรายการธรรมะของหลวงพ่อสุชาตินะครับ ทางซูมนะ สองทุ่มคืนวันอังคารเป็นภาคภาษาอังกฤษคืนวันพุธเป็นภาคภาษาไทย นะครับ แล้วก็ทุกวันบ่ายสองนะก็มีธรรมะบนเขาเป็นรายการนะครับ ของหลวงพ่อสุชาติ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามที่ผังรายการประมาณนี้นะครับ ใครมีที่อยากคุยกันสดๆก็มาตอนเช้าๆนะครับ เป็นไลฟ์นะครับ อย่างเช่นนี้เป็นต้นนี้เป็นต้นโอ้คนดูเป็นพันนะวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็เพื่อนๆครับอย่าลืมครับ ผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่ง ท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ